คนอื่นไปอ่ะที่ขอให้พี่เหลืองนะคะ
โอเคได้ได้
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวยสดชื่นตลอด แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของน้องๆตลอดไปนะคะ
เย้
ก็อยากให้มากินอย่างนี้ตลอดปี ทุกเดือนมิถุนาเราจะมารวมกันที่นี่
แล้วเดือนอื่นล่ะ ไม่ต้อง
ก็ช่างมัน เมษามกราไม่ต้องกิน
ไม่ต้อง
เอา
เอา
พี่อวยพรพี่ตาม
พี่ตามเอานี่เอาบอยมึง
อวยพร ครับ
บอย
โอเคกำลังตัดเค้กอยู่
คนละคนนะคนละคนนะ
บอย
อ๋อ
คนละคน
อวยพรพี่ตาม
ขอให้พี่ตามมีความสุขมากๆนะครับ เป็นรักของน้องๆทุกคนครับ
เดี๋ยวฝากตัวหน้าดูนะ
ได้แดงพี่ตังของพี่ตังใคร
เอาพี่ตัง
พี่ดังพี่ดัง
อวยพร
ต้องให้จ้าให้จ้า
มันต้องเป็นจาวะ
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยนี่มัน
อะไรอ่ะ
ใช่เหรอผิดคนเปล่า
แข็งแรงแล้วก็มีคนรักเยอะ
โดนแซวว่าคนเขียน
อ้าวคนต่อไปคือ
พี่เปียก
เอ้ย
เอา
พี่ไปก่อนไปอายุเยอะกว่า
พี่ดา
เออพี่ดาก่อนพี่ดายังไม่ไป
เอาใครอวยพร
พี่ดาเอกกี้
พี่ดัง
พี่ดา
ไปไหนมาจะไปไหน
เอกกี้
เอกกี้วันเกิดเหมือนกันพี่ดาเอาไอ้ดามึงอวยพรพี่ดามึง
เอกกี้
อวยพรคู่เลยอวยพรคู่
คู่ปรับ สมคู่
ต้อง
เลย
ถ่ายวิดีโออยู่
อวยพรน้อง
ไม่เอาไอ้เจี๊ยบดีกว่าไอ้เจี๊ยบมึงเพื่อนเล่นเกมพี่ดาทุกวัน
ค่ะ
มึงจะอวยพร
อวยพรเร็วๆอวยพร
มึงไม่เร็วๆ
เร็วๆรอกินอยู่
อ๋อขอให้พี่ดาสุขภาพแข็งแรงค่ะหายไวๆนะคะ
เดี๋ยวเจี๊ยบ ขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวเล่นไพ่แล้วไม่ครบ
เอาพี่ไรใครอวยพร
อากินจะกินเดี๋ยวเพราะว่า
พี่กี้เร็วเอาเร็ว
ผมก็ได้ แก่ไม่กี่ปีไม่เหรอ
ก็ขอให้พี่เปียนี่มีลูกแบบสมหวังคือแบบว่าประสบความสำเร็จ
สมบัติว่าไงวะ
สมหวังก็คือแห้ว
ว่าเช่นเดียวกัน
ไม่แล้วพี่จะจองเป็นลูกสะใภ้หรือเปล่า
เอกใครอวยพรให้เอก
ไอ้แม่อวยพรลูกดิ
แม่อวยพรลูก แม่อวยพรลูก
ไม่ได้เขาวันเกิดเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เขาวันเกิดเหมือนกัน
เอาไม่ได้เหรอ
ชงเดี๋ยวชง เอาเด็ก
โอ้ พี่
เป็นเกียรติมากเลย
ไอ้
ไม่เอาสุมิตาก็ไม่ได้สุมิตาก็
เอางี้ก็อวยพรน้อง เฮ้ยน้องมันเด็กไงก็แบบน้องก็เป็นที่รักของทุกคนอยู่แล้ว
ขอให้นายเอกมีสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของพวกพี่ๆตลอดไปนะ
ไม่ได้เป็นที่รักนะพี่ปูพูดไม่จริงนี่สุมิตาอีกคนสุมิตาต้องเอาคำตัน เร็ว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 น้องกินเค้ก
จากไม่อยู่นาน จากไม่อยู่นาน
ทำการอวยพรน้องเขา
เร็ว
ตามีความสุขให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
ไม่
พี่เหลืองครับ
หลังมา
ผมรอนานแล้วนะพี่
พี่ใจอยากกินช็อกโกแลต อุ้ยตื่นเต้นอีกแล้ว
กินตัวนี้ไหมอ่ะ
ตัวไหนพี่
ให้พี่ตังมาอันเนี้ย
ไม่มีคำว่าออ่างสระเอมั้งเลยเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ย อ่ะพี่ ลีลาเยอะ
อ่ะบอยอ่ะ
ให้บอยได้ไงติ๊กควรอวยพรให้ติ๊ก
อ๋อให้ติ๊กเหรอคะ
เอ้ยแต่มันมีคำว่าน้องให้ป๋าไปแล้วกันป๋าก็ชอบน้อง
ชอบเด็ก
อุ้ยอุ้ยเล่นแรงอุ้ยเขาอยู่
ชอบเด็กๆชอบเด็ก
ๆอ่ะ
เปล่า
ๆชอบน้องน้อง
ชอบน้องๆเดี๋ยวเขามีความเตรียม
น้องน้อง